วันนี้ผมจะมาพูด ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเหรียญเหรียญนี้ครับ เหรียญนี้ที่เห็นเนี่ย คือเหรียญ1ดอลลาร์ประเทศสิงคโปร์ ปี 1997 ซึ่งเป็น รูปดอกไม้นะครับเป็นเหรียญที่ใช้หมุนเวียนมาตรฐานของประเทศสิงคโปร์ในชุดที่3นะครับคือปี ประมาณปี 1992 ถึง 2013 นะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ย น้ำหนักของเหรียญเนี่ยคือ 6.3 กรัม นะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง 22.4 มิลลิเมตรนะครับ ที่พิเศษเนี่ยขอบเหรียญนะครับ จะมีร่องและมีตัวอักษรสลักว่า Republic of Singapore นะครับผม นะครับ ขอบเหรียญเนี่ยก็ทำสวยดีเป็นเรียบและมีเป็นร่องตัวหนังสือลงไปนะครับ ที่ด้านหน้าของเหรียญเนี่ยตรงกลางเป็นภาพตาแผ่นดินของสิงคโปร์นะครับ ประกอบด้วยโล่ ที่มีสิงโตและเสือโคร่งรองรับนะครับมีริบบิ้นที่สลัก คำขวัญของ ประเทศสิงคโปร์นะครับคือสิงคโปร์ จงก้าวหน้านะครับที่ว่าคำแปลนะครับผม รอบวงด้านบนเนี่ยมีชื่อ ของประเทศสิงคโปร์ ซึ่งเป็นมี4ภาษานะครับล้อมอยู่ในวงเหรียญ นะครับ ที่ ด้านบนเนี่ย จะเป็นภาษา ของประเทศมาเลเซียนะครับ แล้วก็ ภาษาทมิฬ นะครับทางขวาก็จะเป็น ภาษาจีน นะครับด้านล่างจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งทั้งหมดนี้ก็จะอ่านว่าประเทศสิงคโปร์นะครับ ด้านล่างเนี่ยใต้ โล่ตาแผ่นดินเนี่ยจะเป็นบอกปีที่ผลิต คือปี 1997 ส่วนด้านหลังของเหรียญเนี่ย จะเป็นรูปดอกไม้ นะครับ ดอกไม้ตรงกลางดอกไม้ ที่เป็นรูป หลักบนเหรียญนี้คือ น่าจะเป็น ดอกแพงพวยฝรั่งนะครับ ด้านบนของดอกไม้ มาถึงด้านบนของดอกไม้มีข้อความระบุ ราคาเป็นตัวอักษรว่า $1 ด้านล่าง ของรูปดอกไม้ มีสัญลักษณ์ แสดงมูลค่าเป็นตัวเลข นะครับและอักษรย่อเนี่ยเป็นเลข1นะครับ ตัวอักษร S และ 1 ที่คุณเห็นคือหมายถึง1ดอลลาร์ ราคา ของเหรียญนี้เนี่ยถ้าเป็นเงินบาทเนี่ยมูลค่าแลกเปลี่ยนตามปกตินะครับ มูลค่าของเหรียญ1ดอลลาร์สิงคโปร์ในปัจจุบัน เทียบกับเงินไทยเนี่ยจะขึ้นอยู่กับอัตราแลกเปลี่ยน ในเวลานั้นๆ อันนี้คือราคาโดยประมาณนะครับ1ดอลลาร์สิงคโปร์เนี่ยจะมีค่าประมาณ 27-28 บาท นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเหรียญนี้ก็คือ 27-28 บาทในขณะที่ผมทำเหรียญข้อมูลนี้นะครับ แต่สำหรับ นักสะสมเนี่ย1ดอลลาร์สิงคโปร์1997 เป็นรุ่นที่มี การผลิตจำนวนมาก ทำให้โดยทั่วไปแล้วเนี่ยมูลค่าการสะสมไม่สูง และมักใกล้เคียงกับราคาแลกเปลี่ยนจริง เว้นแต่สภาพเหรียญจะสมบูรณ์สวยงามมาก คือไม่ผ่านการใช้งานมาเลย จากข้อมูลการซื้อขายบางแห่ง เช่นในปี 2025 นี้นะครับ เหรียญนี้สภาพหมุนเวียนปกติอาจมีราคาสูงกว่ามูลค่าแลกเปลี่ยน เล็กน้อย แต่โดยทั่วไปแล้วอาจอยู่ในช่วง 1-10 ดอลลาร์ สหรัฐนะครับหรือประมาณ 30 บาทถึง 300 กว่าบาทไทย ขึ้นอยู่กับสภาพและความต้องการของผู้ซื้อและผู้ขาย นะครับคือความพอใจของทั้งสองฝ่ายตกลงราคากันบางทีอาจจะราคาสูง เป็นพันก็ได้นะครับถ้า ผู้ซื้อเต็มใจที่จะจ่าย นะครับ หากเป็นเหรียญทองคำเนี่ยก็มีการผลิตเหมือนกันนะครับของปี 1997 ที่มีการผลิต จำกัดจำนวน นะครับ ก็จะมีมูลค่าสูงมากตามราคาเนื้อทองคำ ซึ่งมีน้ำหนักทองคำบริสุทธิ์ หากบทความนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามฝากแชร์ให้เพื่อนๆของคุณ หากผู้ติดขัดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยครับ วันนี้สวัสดีครับ